เอ่อหลังจากทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่บางแคซอยสิบนะวันนี้ก็คือร้านลุงแจ็คโอชา เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นหรือหกโมงเย็นเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะส่งพิกัดให้ดู ลุงแจ็คโอชาอยู่บางแคซอยสิบเขาก็จะขายอาหารหลากหลายมากมายเลยเห็นคนบอกว่าอร่อยมาก ราคาดีถูก เดี๋ยวเราไปดูกัน ที่จอดรถอาจจะค่อนข้างหายากนะก็ต้องเลยร้านลุงแจ็คแล้วก็เข้ามาจอดในซอย ได้ก็ อย่าไปขวางประตูหน้าบ้านเขาล่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะ อ่ะตอนนี้เราก็เดินมาละถึงละ อ๋อแกจะเป็นลักษณะ ใช้บ้านตัวเองทำ อ่ะอันนี้คือป้ายหน้าร้านทุกคนเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกัน ลักษณะร้านก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือลุงแจ็คที่ทำ เขาจะปิดทุกวันอังคารนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อันนี้ก็จะคือเมนูของร้านลุงแจ็คนะคะเป็นอาหารพิเศษและนี่ก็คือ พวกประเภทผัก อันนี้พวกประเภทข้าวผัด อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าหนูจะกินอะไรอ๋อแกก็มาออกรายการเยอะนะคะ ปัญญาห้าดาวก็มาออกอันนี้ก็คือลุงแจ็คนะคะที่เรามาเจอแล้ววันนี้
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูในช่องเรากัน แกกำลังยุ่งอยู่นะคะตอนนี้กำลังผัดหมี่ซั่ว
ครับ มีฮ่องกงมีฮ่องกง
อ๋อมีห้อง
กำลังรวนเส้นใหม่
ร้านหยุดทุกวันอังคารนะคะ
ร้านหยุดวันอังคารครับ
ค่ะเปิดทุกวันหยุดทุกวันอังคาร
เปิดทุกวัน อ่าเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อ่านี่
แต่ช่วงนี้มันจะเก้าโมงเช้าบางทีจะไม่จะไม่ค่อยจะจะไม่ค่อยทานครับจะประมาณเก้าโมงครึ่ง เสาร์อาทิตย์เปิดถึงสองทุ่ม
ยังยังไงก็โทรมาติดต่อก่อนนะ
ครับ ครับ ถ้า ถ้าถ้าไม่รับสายคือร้านแน่นครับ
ได้ค่ะ
ต้องบอกก่อนเพราะว่าหน้าร้านบางทีมันแน่น
แล้วก็ต้องหาที่จอดรถ
นะครับถ้าเกิดไม่รับสายก็คือร้านแน่น พยายามติดต่อมานะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารของครัวลุงแจ็คกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
ช่องอะไรเอ่ย
ช่องเดี๋ยวเดี๋ยวหนูบอกให้ค่ะคุณลุง
ได้
ส่วนอันนี้ก็คือบัตรคิวนะคะที่เราก็รอเป็นคิวที่สิบสี่ถ้าสมมติว่าลุงแจ็คแกไม่ได้รับโทรศัพท์ก็แสดงว่าลูกค้าอยู่ค่อนข้างยุ่ง ถ้าแนะนำควรมาแต่เช้านะคะจะดีที่สุดเพราะร้านแกเปิดเก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเอ๋พลอยดีดีรามอินทราให้ด้วยนะคะ อยากกินอะไรก็ไปอยากทำอะไรก็ทำ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วนะ ก็ใช้เวลารอ ใครรอได้ก็รอ เบอร์ที่สิบสี่ อาหารที่เราสั่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน จานนี้ก็เป็นเนื้อน้ำมันหอยผัดคะน้าเห็นไหม อันนี้ก็เป็นไข่ข้น ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูสับต้มบ๊วย แต่เราขอให้ลุงแจ็คใส่ใบกะเพราให้เรานิดนึงเพื่อความสดชื่น เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย อันนี้เราขอกิน ไข่ข้นก่อน โรยพริกไทย พริกไทยหยอดไปเลย แต่ฉันยังไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆนะ ฉันใส่แค่พริกไทย เรามาชิมรสชาติกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อย คือเธอไม่ต้องใส่ น้ำปลาหรืออะไรใดๆแล้ว กินแต่ไข่ข้นก็อร่อยแล้ว ฉันสั่งไข่ข้นไปสองลูก อืม อร่อย รสชาติดี ไม่ต้องเครื่องปรุงแล้วนะ อืม อร่อยมาก หมดแล้วนะ คำสุดท้าย ไม่ผิดหวังเลยที่ขับรถมา แล้วลุงแจ็คแกอัธยาศัยดีนะ ไม่หยิ่ง น่ารัก อืม หมดแล้ว แล้วเรามาดูจานต่อไป จานต่อไปของฉันก็คือเนื้อน้ำมันหอยหุ่น น้ำมันหอยชิ้นโตๆเลยเนี่ย เนื้อ เอ้ยไม่ใช่น้ำมันหอย เนื้อชิ้นโตๆเลย ดู อืม อร่อย ลองชิมคะน้ากัน อืม คะน้ากรอบมาก ได้ยินเสียงไหม อร่อย เนื้อดี รสชาติดี เหมือนแกเอาเนื้อไปหมักอ่ะ มันก็เลยไม่เหนียว เนี่ย เห็นไหม อืม อร่อย ขอเป็นอีกอันหนึ่งนะ หมูสับต้มบ๊วย เห็นไหม คำโตๆอย่างนี้นะ ที่ฉันบอกให้ใส่ใบกะเพรา เห็นใบกะเพราไหม อืม หมูชิ้นนะ หมูชิ้นก็มีประมาณ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองก้อนนะ อ่า บ๊วยมีนะจ๊ะ ไม่ได้หลอกนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ ทุกคนมีบ๊วย อ่ะ เราชิมน้ำก่อน อือหือ อร่อยเกินคาดว่ะ ลองชิมหมูสับ อือหือ อร่อย โคตรอร่อยเลย อือหือ อืมใบกะเพรานะ อร่อยมาก สดโล่งคอเลย ยอดเยี่ยม โคตรอร่อยอ่ะบอกเลย อ๋อคือร้านบริการดีนะ เขาตามใจลูกค้า อืมอร่อย อ่ะก่อนที่เราจะมาปิดจบร้านลุงแจ็คโอชานะ ก็ ใครสะดวกผ่านมาแถวนี้ ก็มากันได้เลยนะแกเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นทุกวันหยุดวันอังคารนะ มาเช้าได้ยิ่งดีถ้าแกโทรมาแล้วแกไม่รับสายแสดงว่าร้านแกลูกค้าเยอะ ก็ต้องรอคิวนิดนึงที่จอดรถแกขายในหมู่บ้านแกแล้วแกขายที่บ้านแก แล้วก็ หาที่จอดรถเอาซอยนู้นซอยนี้ก็ได้แล้วก็เดินมาที่ร้านใช้เวลารอ วันนี้เรากินไปสามอย่าง เนื้อน้ำมันหอย หมูสับต้มบ๊วยเราขอให้แกใส่ใบกะเพราเพิ่มให้เรามันก็ ปรับรสชาติให้ร้อนแรงขึ้นเนาะ แล้วก็ ไข่ข้นสองลูกเห็นปะเราไม่กินข้าวไง กินแต่กับ วันนี้เราถือว่าเรามาเราให้คะแนนอาหารโดยรวมทุกอย่างเลย เราให้แปดคะแนนคือถือว่าแกทำเร็วแล้วก็ ร้านสะอาดสะอ้านพูดจาดีลุงแจ็คน่ารัก คลิปหน้าเราจะไปกินที่ไหนต่อเอ๋พลอยดีๆฝากติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า วันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบาย